พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับ คือขว้างงูยังไงก็ไม่พ้นจากธุรกิจสีเทา เกี่ยวข้องกับการอภิปรายของคุณรังสิมันต์โรมในสภานะครับ การเช่าพื้นที่ของการตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติของสวทรงเอคนหนึ่งนะครับสวคนนั้นจริงๆมีชื่อมาแล้วนะครับว่าคุณอุปกิตนะครับแต่ส่วนข้อกล่าวหาต่างๆที่คุณรังสิมันต์โรมกล่าวหาและมีคนตั้งคำถามนั้นจะจริงหรือไม่จริง ฝ่ายสวอุปกิตนะครับฝ่ายคุณรังสิมันต์โรมก็สามารถใช้วิธีการพูดคุยอธิบายชี้แจงให้ประชาชนฟังรวมถึงการดำเนินคดีก็ตามปกติครับของประเทศไทยคิดจะฟ้องอะไรก็ฟ้องกันได้อยู่แล้วนะครับแต่การวิเคราะห์ความเชื่อมโยงของสวทรงเอ หรือที่หลายคนก็รู้กันแล้วว่าทรงเอเนี่ยคือใครนะครับจะเป็นอุปกิตหรือไม่ใช่อุปกิตนะครับจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับตุนมินลัตซึ่งตุนมินลัตเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจชาวเมียนมานะครับที่มาถูกจับในประเทศไทยแต่คนคนนี้เนี่ยเป็นมือฟอกเงินของมินออนไลน์เขาว่ากันอย่างนี้นะครับเป็นมือฟอกเงินมินออนไลน์เพราะงั้นเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการปฏิวัติรัฐประหารคุกคามประชาชนในพม่าเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเชื่อมโยงกับตุนมิลัตด้วยนะครับการที่ประเทศไทยดำเนินการไม่ดีหรือไปส่งเสริมให้ตุนมิลัตเนี่ย นะครับได้ออกมาเพ่นพ่านได้มีคนที่มีขบวนการเพ่นพ่านอยู่เนี่ยมันก็เท่ากับว่าไปร่วมหัวจมท้ายกับเหตุการณ์การฆ่าคนตายแล้วตายกันเป็นหลายพันแล้วนะครับ ที่ประพม่าเนี่ยนะครับเพราะงั้นก็เลยต้องจับตามองเรื่องนี้มีคอลัมน์วิเคราะห์นะครับ ตัดเรื่องที่ผมพูดทิ้งไปและมาเริ่มกันใหม่กับการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับของ ทางคอลัมนิสต์เขาบอกเอาไว้ว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับสองพรรคเนี่ยมีปัญหาครับ คือขว้างงูยังไงก็ไม่พ้นจากธุรกิจสีเทาปกติเขาใช้สำนวนว่าขว้างงูไม่พ้นคอนะครับอันนี้ก็กลายเป็นว่าขว้างงูยังไงก็ไม่พ้นธุรกิจสีเทานะครับรายละเอียดเนี่ยคอลัมน์เขาบอกว่า กรณีของตุนมินลัตและก็กรณีของสวทรงเอซึ่งได้รับการขุดคุยและก็เปิดโปงโดยรังสิมันต์โรมนะครับแห่งพรรคก้าวไกลกำลังกลายเป็นชนักปักกลางหลัง นะครับต่อมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งในฐานะนายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมไทยสร้างชาติ ความแหลมคมเนี่ย นะครับ เป็นอย่างยิ่งอยู่ในเครือข่ายสายสัมพันธ์ทั้งจากรัฐบาลทหารเมียนมาและโยงสายยาวเข้ามาภายในแต่ละโครงสร้าง มายังรัฐบาลไทย เป็นเครือข่ายและสายสัมพันธ์ อันไม่เพียงแต่ยึดโยงกับระบอบรัฐประหารแต่หากที่แต่หากแต่ที่ละเอียดอ่อนนะครับและอ่อนไหวเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องยาเสพติดและการฟอกเงิน เรื่องนี้เหมือนกับมีจุดเริ่มต้นมาจากการอภิปรายผ่านญัตติขออภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองของรัฐธรรมนูญแต่ก็บานปลายกลายเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องเป็นคำถามไม่เพียงแต่กรณีของตัวตุนมินลัตเอง หากยังขึ้นอยู่กับบทบาทและท่าทีอันมาจากสวทรงเอ นะครับ ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในพื้นฐานแห่งกลยุทธ์ขว้างงูไม่พ้นคอ คอใครนะครับคอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคอของพรรครวมไทยสร้างชาติ น่าสังเกตว่าเมื่อเผชิญกับความร้อนแรงของการอภิปรายทั่วไปอันมาจากรังสิมันต์โรมด้วยข้อมูลเชิงปฐมภูมิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้ท่าทีวางเฉย เหมือนกับมั่นใจในกลยุทธ์ใช้ความสงบจะสามารถสยบความเคลื่อนไหวลงได้ แต่พลันที่สวทรงเอปกป้องตนเองด้วยยุทธการฟ้องปิดปากไม่ว่าจะต่อสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะต่อทนายความไม่ว่าจะต่อสื่อ ซึ่งทำงานของตนด้วยความรับผิดชอบ ผลอันกลายเป็นปฏิกิริยาอย่างฉับพลันทันใดก็คือข้อมูลในลักษณะปฐมภูมิก็เริ่มไหลออกมาจากทางด้านตำรวจและส่งผลสะเทือนไปถึงกระบวนการยุติธรรมโดยรวมเพราะในอีกด้านก็ได้เปิดเผยการเคลื่อนไหวในทางลับเพื่อจะกลบเกลื่อนเรื่องราว นะครับกลับเฉาโฉออกมาอย่างครึกโครม ความอ่อนไหวอย่างที่สุดอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งได้ใช้บ้านและที่ดินอันเกี่ยวกับสวทรงเอ นะครับเป็นสำนักงาน อันเป็นความสัมพันธ์เหมือนกับที่ตู้ห่าวนะครับที่มีต่อพรรคพลังประชารัฐขณะที่ตู้ห่าวและสวทรงเอนะครับก็ล้วนเป็นธุรกิจสีเทา นะครับกลายเป็นเงินจากธุรกิจสีเทาถูกแปลเป็นเงินบริจาคนะครับด้านหนึ่งให้กับพลังประชารัฐและก็กลายเป็นด้านหนึ่งให้กับ รวมไทยสร้างชาติด้วยหรือไม่อันนี้ ตั้งเป็นข้อคำถามเอาไว้นะครับ จากเงินธุรกิจสีเทาถูกแปลเป็นสำนักงานพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยหรือไม่พัวพันทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เขาก็เลยสรุปว่า ทั้งสองพรรคนี้ชื่อย่อพปชรชื่อย่อรทสช ขว้างงูไม่พ้นคองูที่ว่านี้ก็คือธุรกิจสีเทานะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์